สวัสดีพี่น้องนะครับผมเนาะ ประกัน เด็กทุกๆคนนะครับผมเนาะ Fin for Kids ทุกคนนะแล้วฟินโบรกเกอร์ทุกคน วันนี้ก็จริงๆแล้วจะมาขายไอเดียเรื่องของการขายประกันสุขภาพเด็ก MSIG ทุกท่านครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่อินเนาะเมื่อยังไม่อินมันก็ยังขายไม่ได้ด้วยนะครับผมเนาะอาร์ตอยากจะมาเนาะแนะนำหรือว่าแชร์แล้วกันทุกท่านครับว่าทำไมเนี่ยพวกอาร์ตถึงขายได้แล้วก็พวกแม่ๆน้ำพี่แป้งเองหรือแม่มินนะผมแพทเองเนี่ยหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยทำไมถึงขายดีนะจริงๆแล้วคือเพราะว่าอินทุกท่านครับอินกับแบบประกันนี้ถามว่าแล้วจะอินได้ยังไงทุกท่านครับลองนึกภาพนะทุกท่านครับถ้าเด็กป่วยเป็น RSV มาทำประกันที่ไหนได้บ้างทุกท่าน ทำไม่ได้เลยเนาะทำไม่ได้แล้วทำไงครับผมลูกค้าก็ไม่ซื้อประกันไม่มีประกันเสี่ยงไหมทุกท่านก็เสี่ยงนะแต่เนี่ยประกัน MSIG มันเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ครับทุกท่านครับเนาะเด็กที่เพิ่งป่วยเพิ่งหายป่วยมาเราเอา MSIG ไปบริการลูกค้าได้คุณแม่ไม่ต้องรับความเสี่ยงเพราะว่าอะไรเป็น RSV แล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่เพิ่มเติมนะครับผมเนาะหรือว่าป่วยหลอดลมอักเสบเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสที่เป็น RSV แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ถ้าไม่ทำประกันเลยครับผมใครเสียผลประโยชน์ ลูกค้าเสียผลประโยชน์เท่ากับว่าแบบประกันของเรามันเข้ามาแก้ปัญหาได้แบบประกันของเรามันมาช่วยลูกค้าได้นะซึ่งมันช่วยได้จริงๆแล้ว MSIG เนี่ยเป็นประกันที่เคลมดีมากๆนะอันนี้คือจุดนี้ที่เป็นจุดที่สำคัญทุกท่านต้องอินตรงนี้เนาะถ้าคุณแม่ไม่ซื้อคุณแม่เสี่ยงนะผมเนาะไม่มีประกันเลยเนี่ยเสี่ยงกว่านะครับผมเนาะแล้วก็เด็กเพิ่งหายป่วยเนี่ยเราเอาแบบประกันตรงนี้ไปช่วยลูกค้าได้นะอันนี้อินอันที่1ทุกท่านครับอันที่2คือทุกท่านครับผมเนาะนะหลายๆท่านเนี่ยงบประมาณไม่ถึง นั่นณปัจจุบันเนี่ยทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเบี้ยประกันมันค่อนข้างที่จะสูงถึงสูงมากทุกท่านถูกต้องไหมทุกท่าน แล้วจะเอา ประกันตัวไหนเป็นบริการล่ะนะก็ไม่มีใช่ไหมทุกท่านครับแล้วไปเสนอประกันของตัวเองนะใครอยู่สีแดงก็เอาประกันสีแดงไปใครอยู่สีส้มเอาประกันสีส้มไปเสนอเป็นไงทุกท่านปิดดีลได้ไหมปิดดีลไม่ได้เราได้ค่าคอมไหมก็ไม่ได้ทุกท่านครับผมเนาะรายได้ของเราก็หดหายตัวนี้ทุกท่านครับผมเนาะเราเอาไปเสนอเนี่ยลูกค้านะผมสามารถที่จะซื้อไหวเมื่อซื้อไหวทุกท่านครับเขามีประกันดีๆไว้ดูแลลูกเขาเราก็มีค่าคอมมิชชั่นที่จะเข้ามาในกระเป๋าแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้นะสิ่งหนึ่งที่นะผมพวกอาร์ตมาขาย MSIG เนี่ยก็ต้องบอกทุกท่านว่ามันขายง่ายลูกค้าซื้อลูกค้า buy idea ลูกค้าไปเคลมแล้วมันเคลมได้เมื่อแล้วก็มีการบอกต่อนะผมเนาะทำให้เรามีค่าคอมมิชชั่นนะเราทำ marketing ออกไปทุกท่านครับ marketing ออกไปยิง ad ซื้อแต่เรายิง ad ประกันชีวิตของเราเป็นไงนะครับไม่ซื้อ ad ก็แพงเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่ว่าเอาเงินตรงนั้นมายิง ad MSIG เฮ้ยขายได้นะครับเคสหนึ่งเนี่ยค่าคอม 16% เคสหนึ่งก็ตีไป 3,000 แล้วถ้าคือขายแผน3เนี่ยก็ประมาณเกือบ 5,000 เห็นไหมทุกท่านครับเนาะเราสามารถที่จะมีรายได้ลูกค้าได้สิ่งที่มีประโยชน์ลูกค้าทำที่อื่นไม่ได้มาทำที่เราทำได้นะ win ทั้งคู่ทุกท่านอยากให้ทุกท่านอินตรงนี้เนาะอินตรงนี้แล้วก็ ใส่อารมณ์มันลงไปทุกท่านครับเพราะว่าจริงๆแล้วงานขายของเรามันเป็นงานของอารมณ์ถ้าเราผ่านใจเราถ้าอารมณ์เราได้นะ energy เราสูงมากพอเราก็จะขายประกันเด็กได้อยู่แล้วทุกท่านครับผมเนาะอันนี้ก็ลองนะครับผมลองไปพิจารณาดูทุกท่านลอง แกล้งเชื่อก็ได้นะครับผมเนาะแล้วก็เนี่ย ทำไมพวกอาร์ตถึงขายได้เพราะว่าอาร์ต keep energy ที่มันค่อนข้างสูงแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เราไปให้ไม่ได้ไปขอนะถ้าลูกค้าไม่ซื้อลูกค้าจะเสียผลประโยชน์นะเมื่อลูกค้าซื้อลูกค้าได้ประโยชน์เราก็ได้ตังค์นะ ad ที่เราเคยยิงแล้วมันไม่ได้ตังค์นะครับมายิง MSIG นะลูกค้าซื้อเราได้ตังค์ return สูงทุกท่านครับผมนะค่า ad เดือนละประมาณ10,000ถึง20,000แต่ว่าขายได้นะเป็นแสนๆนะค่าคอมมิชชั่นเป็นแสนๆมันก็คุ้มที่จะลงทุนมันคุ้มที่จะทำนะครับผมยังไงก็ฝากพิจารณานะ อินกับมันนะทุกท่านและรับรองว่าทุกท่านขายได้แน่นอนนะครับผม